大きく育ったの微笑んでますか初めて会った頃の君の嘘も甘えも弱さも流してゆく。
สวัสดีครับอยู่กับผมเองนายเก้าซ่าเก้าวันนี้ผมก็จะมาบอกสถานที่ที่ต้องสมัครเอานะครับ สมัครเอาเองนะ โอเค ก่อนก่อนไปเข้าร่วมคลิปมาดูโฆษณาของผมก่อนนะ นี่นะครับ แก๊งเพเดก็อย่าลืมมาเข้ากันนะ ในดิสโอเคกันไปกันได้เลย โอเคนะครับ ตอนนี้พวกเราก็มาอยู่กันในสอนอแล้วนะครับ ตอนอยู่กับเอ่อตอนนี้มีกิฟฟอนแล้วก็มีล็อกกี้นะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นสอนอนะครับ เป็นต้องสมัครเอานะครับ สมัครได้กับผบนะครับผบที่ถ่ายในคลิปผบในปัจจุบันนี้เออมีนามว่าเออล็อกเก็ตนะครับ เออเออโอเคนะครับ สามารถสมัครกับเขาได้เลยนะครับ ผมนะเดี๋ยวที่ต่อไปผมจะพาไป คลิปนี้จะสั้นนิดนึงนะครับ โอเคไปไปกัน โอเคนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ โอเค ที่โรงพยาบาลก็จะมีเอ่อเป็นที่เอาไว้เบิกต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของสำหรับโรงพยาบาลนะครับ คนที่ไม่ใช่หมอก็ออกไปนะครับ นะ เอ่อโรงพยาบาลก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนถ้าสมมติใครแบบต้องการอาหารก็มาซื้อที่โรงพยาบาลได้นะครับ คือโรงพยาบาลน่ะมีสรรพคุณต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมมาสมัครได้นะครับผอปัจจุบันชื่อว่าเออเขาเขายังไม่บอกชื่อนะครับเขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนโลชื่อใหม่นะครับ โอเคคลิปแป๊บหนึ่งนะเออโอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ see you again next time ครับผม บ๊ายบาย